ตั้งคำถามกับศรัทธา ในยุคที่ใครๆ ก็สามารถอ้างตนเองว่ามีญาณ และใครๆ ก็สามารถเรียกตัวเองว่าคนของธรรมะได้ คำถามที่เราควรถามตัวเองให้เร็วที่สุดคือ เรากำลังศรัทธาในตัวตน หรือกำลังเดินตามธรรมะ ความต่างของความศรัทธาในคนกับศรัทธาในธรรม ศรัทธาในคน คือการเชื่อเพราะเราชอบเขา เขาพูดดี เขาดูขลัง เขามีภาพลักษณ์เป็นนักบุญ เขาดูเข้าใจเราทุกอย่าง แต่ศรัทธาในคนมีความเสี่ยง เพราะคนเปลี่ยนได้ คนที่เราคิดว่าใช่ อาจทำให้เราผิดหวังได้เสมอ ศรัทธาในธรรม คือการเชื่อในความจริง ไม่ว่าจะพูด ถ้าสิ่งนั้นตรงกับเหตุและผล ตรงกับหลักธรรม ก็ฟังได้ อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะเห็นว่าผู้พูดเป็นครูบาอาจารย์ของเรา เพราะแม้แต่ครูบาอาจารย์ก็มีสิทธิ์ผิดพลาดได้ ตัวอย่างจากยุคปัจจุบัน เมื่อโลกความเชื่อสั่นคลอน หลายเหตุการณ์จริงในตอนนี้สะท้อนชัด บุคคลที่เคยถูกมองว่ามีญาณ กลับถูกตั้งข้อสงสัยว่า โกหก บางคนเคยสอนให้คนพึ่งธรรม แต่กลับพัวพันคดีเงินทัวร์ญี่ปุ่น คนจำนวนมากเคยศรัทธาสุดหัวใจ จนตอนนี้รู้สึกจิตตก หรือถึงขั้นหมดศรัทธา แต่สิ่งที่เราต้องแยกให้ออกคือ ธรรมะที่เขาพูดกับตัวตนของเขาอาจไม่ใช่สิ่งเดียวกันเสมอ ธรรมะไม่ได้ขึ้นอยู่กับบุคคล พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ไม่ได้หมายถึงเห็นพระองค์ แต่หมายถึงการเข้าใจธรรมะ ไม่ว่าธรรมะนั้นจะมาจากใคร เพราะธรรมะไม่ต้องขึ้นทะเบียน ไม่ต้องมีใบรับรองญาณ ไม่ต้องมีคลิป พูดพิสูจน์ว่าเห็นได้จริง ถ้าเข้าใจก็คือธรรมะ เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ เปรียบเทียบศรัทธาในคน ศรัทธาในธรรม พื้นฐาน อารมณ์ ความชอบ เหตุผล ความจริง ความยั่งยืน ผันผวนได้ตามพฤติกรรมบุคคล ยั่งยืนเพราะไม่ขึ้นกับใคร ผลที่ตามมา ผิดหวัง สูญเสียศรัทธา มีภูมิคุ้มกัน ไม่หวั่นแม้คนเปลี่ยน ความลึก ผูกติดกับภาพลักษณ์ ผูกติดกับความเข้าใจภายใน แล้วเราควรทำยังไงดีล่ะ 1. ฝึกแยก คนให้ออกจากธรรม บางคนพูดธรรมะดี แต่ชีวิตส่วนตัวอาจยังมีจุดบกพร่อง อย่าเพิ่งปฏิเสธธรรมะ เพราะคนพูดทำให้เราผิดหวัง 2. หยุดเอาความรู้สึกเป็นสรณะ อย่าศรัทธาเพราะรู้สึกว่าถูกจริตคน เพราะบางทีเขาอาจแค่พูดในสิ่งที่เราอยากฟัง 3. กลับมาเช็คตัวเอง ธรรมะที่เราเรียนทำให้เราพ้นทุกข์หรือยัง ถ้าใช่ นั่นก็คือจริง ไม่ว่าใครจะเป็นผู้นำทาง คนดีอาจเสื่อมได้ แต่ธรรมะ ถ้าเป็นธรรมะที่แท้จริง ย่อมไม่เสื่อมตาม เราควรศรัทธาในสิ่งที่ไม่เปลี่ยน มากกว่ายึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนไปได้ทุกวัน ธรรมะไม่เคยหลอกใคร คนเท่านั้นที่หลอกตัวเองว่า คือธรรมะ